คนที่เข้าห้อง ICU เนี่ย เป็นคนที่โดดเดี่ยวมากเลยนะ เป็นคนที่น่าสงสารมาก บ้านก็มีอยู่ เงินก็มีเยอะ ลูกหลานก็มี พี่น้องก็มี แต่ว่าสุดท้ายที่แบบ มันวิกฤตแล้ว เขาให้ไปอยู่ในห้อง ICU ลูกหลานก็เฝ้าไม่ได้ เงินทองก็เอามาซื้อกินไม่ได้ บ้านก็ไม่ได้นอน สายออกซิเจนสายน้ำเกลือ โรคภัยไข้เจ็บก็ทรมานเจ็บปวดทั้งเหนื่อยทั้งแบบ หายใจก็ไม่สะดวก หิวก็หิวเอา ไปอยู่ยังไงทีนี้ อยู่ในห้อง ICU เอา ถามว่าชีวิตในช่วงสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราเป็นอย่างนั้น เราจะมีอะไรเป็นที่พึ่งที บ้านก็ไม่ได้นอน ลูกหลานก็ไม่อยู่ด้วย เงินทองก็ไม่สามารถเอามาทำอะไรได้ ตัวเองต้องนอนอยู่ในห้อง ICU สายออกซิเจนสายน้ำเกลือ กินก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ เหนื่อยหายใจเองก็ไม่ได้ ทรมานจากเวทนาที่มันเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บ สุดท้ายนะ ถ้าท่านไม่มีธรรมะ ท่านจะทรมานมาก ฉะนั้นการที่ว่าเรามาฝึกมาหัดมาปฏิบัติเนี่ย ในวาระสุดท้ายของชีวิตสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าท่านไม่มีบุญนะ ท่านจะเหงาท่านจะวังเวงท่านจะแบบ เหมือนกับ ชีวิตมันหดหู่มาก คือมันตายเนี่ยมันจะไม่รู้จะไปยังไงที่พึ่ง คิดถึงบุญก็ไม่มีคิดถึงความดีก็ไม่ได้ทำชีวิตมันแบบไม่มีที่พึ่ง แล้วท่านไม่ได้ฝึกสติถ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะท่านจะทรมานมากเพราะอะไรมันปล่อยวางไม่ได้เนี่ย มันปล่อยวางสังขารไม่ได้ มันปล่อยวางความทุกข์ไม่ได้แล้วมันไม่มีธรรมะที่จะรักษาใจที่คิดว่าตายแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปสู่สุคติได้ไปสู่ที่ปลอดภัยได้ ฉะนั้นบุญก็ดีธรรมะก็ดีสำคัญมาก ในวาระสุดท้ายอันนี้ชัดเจนมากเลย ถ้ามาไปเยี่ยมคนป่วยที่ห้อง ICU หรือว่าที่ญาติโยมส่งวันนี้พ่อวันนี้แม่อยู่ห้อง ICU เขาไม่ให้เยี่ยมเขาไม่ให้ดู สายออกซิเจนสายน้ำเกลือเต็มปาก แล้วตอนนั้นนะ อยู่ยังไงอ่ะ อยู่ยังไง ความรู้สึกอยู่ยังไง บางทีลูกหลานร้องไห้สงสารแม่ทรมานมากพ่อทรมานมากขณะเราเห็นเรายังสงสารเนาะ แล้วคนที่เป็นเนี่ยจะเป็นยังไง ฉะนั้นชีวิตเราจึงต้องมีบุญจึงต้องมีธรรมเป็นสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาและเป็นที่พึ่งให้กับชีวิตเรา ในวาระสุดท้ายของทุกคน